ครับสวัสดีครับปู่ก็มื้อนี้
สวัสดีครับครับสวัสดีครับปู่ครับ
ก็อยากมาสอบถามปู่ในการเดินทางปู่ไปกรุงเทพมาปู่ ได้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนำปู่บ่หรือว่าปู่ไป ได้โชคมาก็ เป็นแนวทางครับ
การเดินทางก็ราบรื่นอยู่ดอกมันก็มีอุปสรรคหน่อยหนึ่ง
อืม
ครับ
คือช่วงระยะทางโค้งสระบุรีเนาะ
ครับ
ครับ
สระบุรีเลี้ยวซ้ายจะเข้ากทมบังเอิญว่ามันมีรถ
อืม อืม
รถ10 ล้อมันแก่รถตู้คอนเทนเนอร์ ที่เขาทำเป็นบ้านพักคนน่ะนะ
อืม ครับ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 
อ๋อ
บังเอิญว่าล้มไปเขาจะไหนพวกกระจกเป็นบานตกลงมา
อืม
มันก็มีรถคันหนึ่งนำหน้าแต่ว่ามันถือคันละหน่อยนึงแต่มันจะพุ่งเข้ามาหาปู
อืม
มันจะพุ่งเข้ามานะพอดีโชเฟอร์ก็เลยหักออกมันก็เลยเฉียดออกไปแล้วไป รถลูกศิษย์ลูกหารถท่องยูทูบเบอร์คันทางหลัง
ครับครับ
ก็ไปด่าเขาก็เหยียบอยู่ก็บ่มีอย่างหลายเพียงแค่ว่าปูบอกว่าให้ไล่รถเขาให้มันจอด
อืม
ให้มันไปรับผิดชอบคันทั้งหน้าเขาทั้งหลังเขาสินะ
ครับ
ก็บ่มีอย่างหลายมีส่ำนั้นเพราะว่าพอ เพิ่นรักษาอยู่ดอกกูว่าเนาะ
ครับครับครับ
บ่ให้เฮาเป็นอันตราย
ว่าไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเนาะมันก็ต้องรักสมรักษาเรา
อืม
นั่นแหละไปวันนี้ก็ไป ทิ้งบ้านอาจารย์พยัคฆ์ นะก็ไปพักนอนอยู่หันคืนนึง
ครับ
นะก็ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็ฮอดเวลาบ่าย 3 โมงพอก็เห็นเนาะ
ครับ
ก็ได้โชคได้ลาภมาคือลูกคือเต้าเห็นนั่นแหละก็คือ867ตัวเดียวนะ
ครับ
867ตัวเดียวครับ
สำหรับข้างบนนะ867ส่วนข้างล่างนั้น พ่อก็ได้บอกไปแล้วว่า66ล่างเท่านั้นเลขพ่อบ่มีหลายตัวเด้อลูกเด้อ
ครับ
66ล่าง867บน
867บน
นะ นี่อยู่สำนันพ่อนั่นน่ะเด้อ
ครับ
ขากลับมาก็เลย น้ำขึ้นน่ะก็ฝันดีดิ พ่อได้867มาแล้วก็ฝันดี นะฝันว่ามีนก จักบินมาแต่ใส่ตกมาใส่มือทั้งสองข้างนี่แหละ
อา
มันก็บินเล่นมันบินไปแล้วนะมันก็กลับขึ้นมาหาเขาก็ได้เลยโยนเล่นกับมันอยู่สิปูถือว่าปูได้สิ่งได้ของนะปูถือว่ามันโชคดี
แม่นครับปู่ได้โชคได้ลาภ
ได้โชคได้ลาภปูว่ามันโชคดีนะแล้วบัดนี้ พ่อก็เลยมา แวะกราบ แม่ยาโมเฮา
ครับ
ท้าวสุรนารี ก็เลยไปขอพรไปบนบานนะบ่มันขอเราไปบนเพิ่นไว้ว่า ถ้าเลขปู่นาคแตกน่ะ จะไปล่ำถวายให้ จะใส่สุดเพชรสุดพ้อยล่ำถวายให้แล้วก็นั่งล่ำอยู่หันอีก2โลงที่เขาจะล่ำบวงสรวงให้นะ
ครับ
อยู่หันอีก2โลง
อืม
ก็เลยรับปากแม่เพิ่นไว้อย่างสั้น นะก็มี FC โคราชนะเข้าไปถวายจตุปัจจัยเป็นค่าเดินทาง แล้วก็หลายผู้หลายคนที่เราก็ดีใจนำอยู่เด้อนี่แหละคือเหตุการณ์ ที่พอเดินทางไปกรุงเทพไปแล้วไปทำพิธีขอโชคขอลาภไปแก้บน
ครับ
กุมารน้อยนะซื้อจักรยานแน่ให้ว่าเค้กนี่ เกินทะลุความเป้าหมายลูกนะ
อ๋อ
เหตุเกินมากเลยนะ
ครับโอ้ สาธุสาธุ
ผู้ตั้งไว้ว่า29บัดนี้โอ้ยเพลินเพิ่นเพื่อทักของกินแต่ของเล่น
อืม
ถือว่าประสบผลสำเร็จ
ครับ
แล้ววันนี้กุมารน้อยกะเฮ็ดให้พ่อเห็นขึ้นอยู่ทางข้างด้านขวา
ครับ
อืม
วัดว่าหันขึ้นอยู่ไหล่ข้างนี้เนาะ
ครับครับ
ครับ
วันนี้เขียนอยู่แขนนี่แหละนะก็เห็น867มีซ้ำนั่น
867
มีแต่8 867นั่นซั่นผู้ลางคนก็มาถามพ่อนี่เอ้ามันคือออก86ได้ว่าหั่นพ่อบ่รู้ก็เลยวาจั่งซี้เขาว่าจังไดพ่อก็ว่าตามนั้นลูกเด้อก็เลยวาจั่งซี้นั่นล่ะสิ่งที่พ่อเห็นพ่อฮู้มาเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับ
เห็นจังไดพ่อก็บอกไปจังซั่น
ครับ
โอ้เพียงแต่แค่ว่าสิ่งที่พ่อขอร้อง FC นะของทุกๆช่องว่าโทรมาหาพ่อจะมาแก้ความฝันให้พ่อฟัง
ครับ
อืม
ฝันดีแล้วก็เก็บไว้ฝันร้ายเก็บไว้ในใจ
ครับ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ ช่วงนี้อย่าโทรมาปรึกษาปัญหาครอบครัวกับพ่อ
<laughs>
ครับ
ไผเป็นหยังไก่เก็บไว้ซะก่อนว่าพ่อขอแหน่จังหน่อย
ครับ
และก็อีกอย่างหนึ่ง อย่าโทรมาถามพ่อว่ามั่นใจบ่เรื่องเนี่ย
ครับ
อืม
มั่นใจบ่ ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ ยังบอกอยู่อย่าโทรมาถามนะลูกเด้อ ถ้าไผเห็นบ่มักแล้วก็ผ่านไปนะลูกเด้อ
แม่นครับ
ถ้าพอเห็นบ่มักแล้วก็ผ่านไปนะลูกนะถ้าพอเห็นมักแล้วก็ ซื้อลอตเตอรี่หยิบไว้พุ่นละใบสองใบฟังไว้ลูกเด้อพอให้แนวทางให้ลูกให้หลาน นะ พอให้แนวทางให้ลูกให้หลานไปว่าพ่อได้ตัวนี้ซ้ำนี้
ครับ
นะลูกเด้อทุกอย่างมันอยู่การตัดสินใจของลูกของเต้านะพ่อก็เป็นเพียงแค่คนชี้ทาง
ครับ
ครับ
ให้ลูกให้หลานเบิ่งว่า ใจพ่อน่ะนะคันหูจักล่วงหน้าว่ามันสิออกกันนะ
ครับ
พ่อขายให้ขายหน้าบอกพี่น้องป้องไปพ่อไปซื้อเบิดแล้ว
<chuckles> อืมครับ
แม่นครับบอกแล้วก็ถูกอีก <chuckles>
อันนี้ พ่อเห็นจังซี่ไปขอเพิ่นจังซี่พ่อก็ได้บอกลูกบอกเต้าไปจังซี่แหละเด้อเอาเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาตบาดถ้ามือมีหยังอีกบ่กล้ามีหยังอีกบ่พอไหว
ครับ ก็
เออครับ
พอไหวมีหยังบ่ครับ
ก็ว่าสิถามอยู่ก็ลืมอัน
อืม อืม
เอิ้น ตอนออกจากโคราชไปเนี่ยปู่คือ
อืม
ได้ยินว่า อันไลฟ์สดไปเนาะก็เบิ่งคลิปอยู่ว่าไปด้วย
อืม
ความปลอดภัยเนาะปู่เนาะ
ปลอดภัยบ่มีหยังเพียงแค่ว่ามันเฉียวๆ
ความปลอดภัยไหม อ๋อ
แต่ถ้าบ่หักออกมันก็สิพุ่งใส่หน้ารถจกนั่น้ล่ะ
โอ ครับครับ
อืม
พอดีก็เลยเห็นมันพุ่งลงมาแล้วโชเฟอร์ก็ดีอยู่สติดีอยู่
ครับ
อืม
ก็เลยเวียงออกหน่อยนึงทางด้านขวามือลงก็เลยผ่านที่ได้อันนี้รถยูทูบเบอร์อีกกลุ่มนึงนำตลาดมันก็เหยียบกระจกมาดีมันบ่เข้า
โอ้ครับ
แค่ได้แค่มันบ่ถือไม้อันนั้นก็รถป้ายไม้แดงๆบ่ทันติดป้ายทะเบียนพร้อม
อืมๆครับ เออ
ครับ
ก็เลยจอดลงมือก็เลยนำไล่น้ำมันนะ
โอ้
ไล่น้ำเขาเขาก็จอดอยู่ดอก
ครับ
ครับ
เขาก็จอดอยู่ก็เลยบอกว่ารถคันทางหน้าที่มันสีถลอกอย่างเงี้ยเนาะ
ไปก็บ่ได้
ครับ
ก็เลยว่าไปคุยเอาเด้อลูกมันละจอดแล้วก็เลยวางสิเขาก็ลงเช็คเบิ่งรถเฮา
อืม
ไปโดนอะไรไม่เป็นไรก็บ่ถือจังดอกเด้อบ่เป็นหยัง
โอ้ปลอดภัยดีทุกคนเนาะปู่เนาะ
คือแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่พ่อเพิ่นรักษาอยู่เด้อเด้อ
ครับครับ
ก็ FC
พระพุทธ
โอ้
เพิ่น
พระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์รักษาอยู่ลูกบ่เป็นหยังเพราะทำไมเราไปไม่ได้ไปด้วยความประมาท
ครับ
นะเข้าไปใส่มาใส่ให้บอกกล่าวเราสิพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ให้ลูกให้เต้าพิจารณาเอา ส่วนตัวเลขที่พ่อชี้ทางให้ พ่อย้ำว่าพ่อให้ล่าง66ตัวเดียว
อืม
ครับผม
บนคือ8 6 7นี่สำนันลูกโตขึ้นมาเป็นของพ่อนะลูกนะ
ครับผมมีแค่นี้เนาะครับเนาะ
แค่นี้นะอืมนี่ครับเด้อ
มีสำนันลูกเอ้ย
สำหรับของปู่นาคครับผมพอดี
อืม
FC เพิ่นก็เป็นห่วงปู่ว่าปู่เป็นจั่งใดเนาะได้ยินว่ารถเฉี่ยวรถชนกัน
อืม
มื้อนี้ได้มาถามปู่หายความ ข้องใจ FC แล้ว FC ก็สิได้
ครับ
ดีใจว่าปู่ว่าเป็นหยังแล้วปู่โอ้ก็
อืม
เพิ่นก็ มีสติเนาะคนขับรถเพิ่นก็มีสติดีเพิ่นก็นั่น
มีสติว่าพ่อไหวพ่อบ่มาขับไว้
ครับ
อืม
มันไม่ได้ไปเฉพาะเราคนเดียว
ครับ
แม่นครับ
ลูกทีมไปพร้อมนะแม่คู่ก็ไป หลานน้อยก็ยังไปน้ำอีกนะ
อืม
ก็เลยว่าบ่ต้องไปไว้เด้อพอเด้อ ค่อยๆไปนะก็ค่อยไปนั่นล่ะถ้าเฮาขับเร็วนั่นบ่
ครับ
เต็มหน้ากระจกเลยบ่เพิ่นกระจกก็สิแตกพุ่งเลย
แม่นครับ
แม่น
แต่ว่าบัดนี้เฮาขับช้าพอดี นะรถคันนั้นมันนำหน้าคันนั้นมันพุ่งไปด้วยความเร็ว600นั่นน่ะ
อืม
บังเอิญล้มสิมันไปเข้ากระจกเนี่ยมันสิไปดันออกแล้วมันไม่ออกเนาะ
ครับครับ
ครับ
บางตอนรถรถออกมาเป็นพวงเลยที่กระจก
อื
อ๋อรถเป็น
ม
เป็นบานเป็นบานนะบานประตู
พ่วงเลย
ครับครับครับ
เงี้ยนะมัน ยกบึ้มมาเลยนะ
โอ
ยก้บึ้มมาเลยพุ่งเห็นนะระวังระวังจะเฟิด
<chuckles>
บึ้มลงใส่คันนั้นเลยคันนั้นมันสิพุ่งมาเอาก็แย่ออก
อืม เออ
ไหลแล้วไปทางพวกหลังมันนี่
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยใจมันขับรถจังไดจังความมาเบิ่งระวังเบิ่งกระจกเจ้าของ
อืม
สงสัยที่ก่อนประตูรุดออก
อืมแม่นแม่นครับมันค่อนเนาะมันแล่น
ครับ ว่า
มันเลยค้อนมันเลยค้อนประตูรุดออกจะว่ามันล่มเนาะมันก็ดัน
ไปมัน ครับ
ครับ
ออกตัวบัดเนี่ย
ลมกระแทกมันเข้าไปดัน
อืม
แล้วเขาไปดันออกเด้อขอบคุณขอบคุณ
อืม
ทั้งช่องกล้าพารวยพ่อไหวคนเดิมเด้อ FC ทุกๆคน
ครับ
ครับ
นะที่โอนปัจจัยมาแล้วก็เป็นห่วงนะที่ผู้โอนปัจจัยมาเห็นไลฟ์สดก็เป็นห่วงพ่อ
ครับ
ครับครับ
นะผู้ก็ดีใจวันนี้พ่อก็ขอให้ โชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยๆ
ส
ส
นะฮอดมื้อวัน
าธุ
าธุ
ที่หนึ่งยามมื้อแลงมาให้พ่อได้ยินเสียงไสโยไสโยไสโยพร้อมกันนะลูกเด้
ส
ส
อ
าธุสาธุสาธุอืม
าธุ ผู้ใดบ่ถือก็สิได้ถือนำกันงวดนี้คักๆแล้วบัดทีนี้
อืม อืมผู้ใด เอาบัดนี้ก็
นะบัดนี้ขอบคุณปู่
อันนี้คือก็หายสงสัยเนาะครับเนาะปู่เพิ่นก็บอกแล้วว่าปลอดภัยดีบ่เป็นหยังเด้อครับเด้อ เดินทางด้วยความปลอดภัยกลับมาถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับเนาะเอาวันที่หนึ่งค่อยชโยพร้อมๆกันนะครับเด้อ
สิได้เต้น